โอเคโอเค ทำงานใช่ไหม
อืม
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ทางเพจ เจ ดี ที News ของเรานะคะอยู่กันที่จังหวัดพังงานะคะหลังจากที่เมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมานะคะที่เราได้เดินทางตาม ขบวนรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ท่านผบตรนะคะพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ตอนแรก ทีมข่าวและสื่อมวลชนสำนักอื่นๆก็ คาดการณ์นะคะว่าการเดินทางมาในครั้งนี้ จะมากันที่ บ้านพักซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุแต่แท้จริงแล้วไม่ใช่นะคะ เราเดินทางมาตรงนี้อยู่ที่ จังหวัดพังงาค่ะ เข้ามาในสวนยางพาราแล้วก็สวนปาล์มน้ำมัน อยู่ในซอยค่อนข้างที่จะลึกนะคะ เจ้าหน้าที่มีการกั้นแถว ห้ามให้สื่อมวลชนเข้าไปบริเวณด้านในนะคะ ซึ่งตอนนี้ทางผบตรและเจ้าหน้าที่ตำรวจ อยู่บริเวณด้านใน มีการยืนกั้นของทางเจ้าหน้าที่ สื่อมวลชนสามารถเข้ามาได้
เรียกว่าบ้านอะไร
เพียงแค่ครึ่งทางเท่านั้น
โอเคค่ะ
มาจากเหมือน
ค่ะ เบื้องต้นเราเดินทางมาที่พื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพังงา ป้ายบอกทางที่เราเห็นนะคะ
ตอนนี้บรรยากาศที่บริเวณหน้างานตรงนี้นะคะที่จังหวัดพังงาสองข้างทางจะเต็มไปด้วยสวนยางพารานะคะ ฝนก็เริ่มที่จะโปรยปลายลงมาแล้วด้วย
ยันว่าผู้ต้องสงสัย
สื่อมวลชนได้ตั้งแถว ขับตามขบวนของทางรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจมาจนถึงจังหวัดพังงานะคะแต่ว่าขณะนี้ อยู่ได้เพียงแค่บริเวณด้านหน้า ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ มีการกั้น พื้นที่ตรงนี้ไว้นะคะเดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะน่าที่จะได้ความชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าตรงจุดนี้ เป็นจุดไหนที่เกี่ยวข้องกับคดีกันแน่นะคะ ฝนเริ่มที่จะตกลงมาหนาเม็ดขึ้นกว่าเดิมแล้วนะคะ
ตอนนี้เป็นการกั้นพื้นที่นะคะสื่อมวลชน ให้เข้าไปบริเวณด้านใน
ตรงนี้ตอนนี้ตอนกองทัพสื่อมวลชนได้อยู่บริเวณด้านหน้า ก็อยู่ท่ามกลางสายฝนพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่ยืนกั้น
เป็นลักษณะของสวนปาล์มตลอดทางที่เข้ามาทางประมาณ สี่กิโลเมตรนะคะ ก็เป็นลักษณะของถนนลาดยางสองเลนแล้วก็บีบ ถนนดินแดงแบบนี้ เลนเดียวนะคะ
บริเวณส่วนขวามือของทางทีมข่าวนะคะตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะคะเป็นพื้นที่สวนปาล์มน้ำมันของชาวบ้านนะคะซึ่งด้านในเนี่ยเรายังไม่สามารถระบุพิกัดได้แน่ชัด ว่าแท้จริงแล้วเนี่ย ด้านใน เป็นการเกี่ยวข้องกับคดี ฆ่ายกครัวแปดศพ หรือไม่อย่างไรแล้วก็เกี่ยวข้องทางด้านไหนบ้าง ตอนนี้ฝนตกหนักแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังคง กั้นขวางทางอยู่พร้อมทั้งกองทัพสื่อมวลชนของเราก็ยังคงต้องติดตามกันอยู่บริเวณด้านหน้านะคะ ตอนนี้เวลาตีสองสิบสี่นาทีแล้วนะคะ มองลึกๆลงไป เมื่อมองลึกลงไปนะคะทางด้านหลังของเจ้าหน้าที่ที่ยืน เป็นรั้วกั้นไว้นะคะจะเห็นเป็นทางมืดยาวเลยค่ะสองข้างทางจะเป็นสวน ปาล์มน้ำมันนะคะแล้วก็สวนยางพารา ตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะคะว่าบริเวณด้านใน จะเกี่ยวข้องกับคดีในเรื่องอะไรแต่ว่าคาดว่ามาถึงจากจังหวัดกระบี่เดินทางมุ่งตรงมาที่จังหวัดพังงาคาดว่าต้องมีนัยยะสำคัญอย่างแน่นอนค่ะ
มูลเหตุจูงใจที่ คนนี้รับสารภาพ นะครับ บอกว่า มีมูลเหตุจูงใจ คือเรื่องจบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อว่า นะครับ ตอนนี้ใช้ รถสองคัน ซึ่งบรรยากาศตอนนี้ทุกคนก็รออย่างใจจดใจจ่อนะครับ ที่จะเข้าไป ซึ่งอ้างว่านำอาวุธ อยู่ในตอนนี้ ขึ้น
อีกสักครู่นะคะเจ้าหน้าที่จะอนุญาตให้สื่อมวลชนเดินเข้าบริเวณด้านในนะคะแต่ว่าต้องรอเวลานะคะ ตรงนี้อยู่บริเวณอำเภอเมืองของจังหวัดพังงานะคะคุณผู้ชมสองข้างทางเนี่ยจะเป็นสวนยางพาราแล้วก็สวนปาล์มน้ำมันเข้ามาจากซอยด้านหน้า ประมาณ สองกิโลนะคะ หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้รับรายงานว่าสามารถจับกุมผู้ต้องสงสัยโดยผบตรพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาก็ได้ไปสอบสวนด้วยตนเองนะคะที่ค่ายรอสิบห้าพันหนึ่งซึ่งเป็นค่ายทหารในจังหวัดกระบี่หลังจากนั้นก็ได้นัดแนะนะคะสื่อมวลชนให้เดินทางพร้อมกันมา ต่อขบวนกันมาจนถึงที่จังหวัดพังงาแห่งนี้นะคะอีกสักครู่คาดว่าเราจะสามารถเข้าไปในพื้นที่บริเวณด้านในได้แต่ว่าตอนนี้คงต้องรอเวลาก่อนนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่มีการปิดล้อมบริเวณด้านหน้า ไม่ได้อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปบริเวณด้านใน
พี่น้ำบอกว่าจะบอกเล่าไม่ว่าน้องคนไหนจะไลฟ์ถ้าเงียบเสียงจะได้ยินเสียงคนอื่นแบบสดๆตลอดเวลา งั้นเราจะสวิตช์กล้องสวิตช์กล้องเป็นสองสามกล้องเหมือนเป็นสตรีสด มีกล้องตัว
ตอนนี้ได้รับรายงานมานะคะว่าผู้ต้องหาที่เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมได้มีทั้งหมดห้าคนนะคะแต่ว่ายังไม่ยืนยันค่ะเดี๋ยวไปรอฟังคำยืนยันจากท่านผบตรให้แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้คุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะเราเดินทางจากบริเวณหน้าค่ายทหารจังหวัดกระบี่มาที่จังหวัดพังงาแล้วนะคะ มาตามขบวนของทางผบตรจนถึงบริเวณสวนปาล์มแล้วก็สวนยางพาราที่จังหวัดพังงานะคะตอนนี้ฝนเริ่มตกลงเม็ดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะเจ้าหน้าที่ยังคงปิดกั้นไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปบริเวณด้านใน ซึ่งบริเวณด้านในจะเป็นภารกิจของทางผบตรและเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ แล้วเราไม่มี
เราเสื้อ เดี๋ยวให้จะเอาเสื้อมาดิ
โอเค เดี๋ยวตำรวจจะถอยไปเรื่อยๆนะคะจะถอยร่นไปเรื่อยๆขณะที่ บรรดานักข่าวก็จะต้องเดินตามไปขณะนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดพังงาค่ะจากที่ตามขบวนของท่านผบตรมานะคะ ยิงยาวกันมาจากกระบี่ถึงพังงาตอนนี้ยังไม่แน่ใจค่ะว่าบริเวณด้านใน จะเป็นภารกิจอะไรนะคะแต่แน่นอนว่าเกี่ยวข้องกับคดี
ไอ้นู่นนะ
ฆ่าแปดศพ ผู้ใหญ่บ้านอย่างแน่นอนนะคะ อะไร
เราเดินทางจากอำเภอกลางค่อมจังหวัดกระบี่นะคะมาถึงอำเภอ
ออก
อำเภอเมืองจังหวัด
อย่าเดินลงไอ้นี่
เออแต่ที่เดินมาเองเดินฝั่งนี้เลย ระวังครับระวัง
พี่ยกขาสูงๆเดี๋ยวย่าเกี่ยว ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปบริเวณด้านในนะคะที่ตอนแรกเจ้าหน้าที่ปิดกั้นไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปตอนนี้ก็เดินตามทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เข้าไป
ว่า
ระวังกล้องเลยไม่ต้องห่วงก็
ไม่ไหวแล้วมองไม่เห็นแล้วเนี่ย
ลองดูก่อน เอาไปบ้าง
เข้าไปด้านใน เอ่อให้เกิด พบว่ามันเข้ามา
โอ้ยระวัง
ตอนนี้เราเดินเข้ามาใกล้ จุดที่ทางเจ้าหน้าที่กำลังลงพื้นที่กันเต็มที่แล้วนะคะ
มายังจุดก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญคือบริเวณ ในอำเภอเมืองของจังหวัดพังงาเป็นจุดที่มีรายงานเบื้องต้นพบว่า
พี่อย่าวิ่ง
กลุ่มผู้ต้องสงสัยเนี่ยครับนำรถโตโยต้ายาริสสีแดงภรรยาผู้ใหญ่บ้าน มาเผารถเพื่อทำลายหลักฐานที่ เดินไปข้างหน้าจะเป็นจุดที่ ว่าเดินเข้ามาลึกมากนะครับตอน
โทษนะครับ
เราได้
ไม่ต้องรีบครับเดี๋ยวค่อยๆครับ เย็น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 
ก็ไม่ต้องรีบขนาดนั้น
คาดว่าน่าจะ
ระวังนะครับระวังนะครับเข้าไว้ นี่มันเป็นป่านี่ ไว้มาพี่เสียง
ตอนนี้เราเลี้ยวเข้ามาในป่าลึกกว่าเดิมแล้วนะคะหลังจากที่ เราเดินออกมา จากในซอยเมื่อสักครู่นี้ ระยะทางกว่ากิโลแล้ว แต่ก็ยัง ไม่ทราบจุดมุ่งหมายที่แน่ชัดนะคะ
ระวังนะครับหลุมนะครับหลุมหลุม
ว่าเฮียลื่น
ระวังหลุมครับ หลุมนะครับหลุมนะครับ บวย
ฮะ
มานั่ง
ไปนู่นไปนู่น
ระวังนะครับ
เอาเดินไปก่อน
โอ้ มาแค่นี้มันเป็นเป็นรถ
เป็นไร
รถที่เอามาเผาอ่ะ ยาริสอ่ะ
นี่เป็นซากรถนะครับ
ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้นะคะเป็นซากรถยาริสที่คนร้ายนำมาเผาทิ้งไว้เพื่ออำพรางคดีนะคะ รถยาริสสีเทานะคะที่ได้ขโมยมาจากบ้านหลังจากที่ก่อเหตุฆ่า
ภายในรถนะครับภายในรถถูก
ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ญาติญาตินะคะรวมทั้งหมดแปดศพหลังจากที่ก่อเหตุเรียบร้อยแล้วก็นำรถคันนี้แหละค่ะมาเผาทิ้งไว้บริเวณกลางป่าปาล์มนะคะที่จังหวัดพังงา
นะครับ
เป็นยาริสสีบรอนซ์เทาดำ
คนร้ายเอามาด้วย
เข้าได้ไหม
ตัวของคนร้ายให้การว่าอย่างไรบ้างครับทำไมเอามาจี้ได้
มนมนไม่พี่อยู่ไหน
ยังไม่บอก
มนมนไม่พี่อยู่ไหน
ใจเย็น ก็บอกแล้วอยากจะบอกใจจะขาดเลย หรือไปอีกจุดนึง
ไปจุดหนึ่งที่ไหนครับ
ไปจุดที่ไหนครับผม
ไปจุดหนึ่งที่ไหนครับ ฝังปืนที่ที่ไหนครับ อยู่พังงาหรืออยู่กระบี่ครับ
ยกยกลุก
ไม่ไปก็ได้นะไปป่ะ
นี่อยู่ข้างหน้านี่ เอากล้องมา
กล้องพี่ประวิตรยังต่ออยู่เลย
เป็นจุดที่เอ่อกลุ่มคนร้ายได้นำรถที่
นิ่งพี่นิ่งอย่า
เอามาจากผู้ใหญ่บ้าน เอามาทิ้งโดยวันรุ่งขึ้นจะมาเผา
เราเห็นอะไรภายในรถบ้างครับตอนนี้ที่ยังหลงเหลืออยู่
ก็เห็นแต่ซากแล้วแหละผมว่ามันพังทั้งคันแล้วนะเลยมันมัน
ตรงนี้เองคนร้ายยอมรับว่าคันนี้ คือเป็นรถรถไม่ต้องของผู้ใหญ่บ้าน
ก็เป็นคันเดียวที่ เอามาจากบ้านผู้ใหญ่ เอาแค่นั้นก่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวให้
เดี๋ยวไปจุดอื่นเนี่ยเดี๋ยวให้พอถอก็ทำงานก่อน
ขยับขยับนิดนึงให้พอถอทำงานนิดนึงเดี๋ยวเราจะได้ไปจุดนึง
ลักษณะของ
อันนี้ก็มาพร้อมๆกันเนี่ยมาพร้อมๆกันเลย ไม่ได้มาก่อนเลยเนี่ย มาพร้อมๆกันเนี่ย แล้วเก็บเก็บผ้าสักพัก
เผาวันที่เกิด ขโมยมาเลยหรือเปล่าครับ
วันรุ่งขึ้น
วันรุ่งขึ้น
เผาวันรุ่งขึ้น
ทำไมตัวของคนร้ายถึงเอารถมาเผาได้ครับผบเขากลัวว่าตำรวจจะตามหรือยังไง
ต้องไปถามเขาพรุ่งนี้ดิ
คนร้ายมีพื้นเพอยู่แถวนี้เหรอฮะถึงมาบริเวณนี้ถูกเพราะค่อนข้างลึก
ใช่ใช่ใช่
เป็นคนพื้นเพพังงา ทั้งหมดเลยเหรอครับผบ
บางคนบางคน
ผบครับสรุปแล้วยังเป็นกลุ่มคนมีสีเป็นทหารนอกรีตหรือเปล่าตอนนี้ยืนยัน
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว แอบอ้าง
แอบอ้าง
เบื้องต้นนะเบื้องต้นนะ
เบื้องต้นเรากี่คนที่เราได้ฮะท่านครับ
ก็ได้ข่าวไปกี่คนนะ
ขอยืนยันหน่อยครับ
เท่านั้นนั่นแหละ
สี่คนนะครับ
ขยายผลอยู่
แล้วที่เหลือครับผบ
เอาห้าคนหรือว่าสี่คนครับท่านครับ
ที่เหลือ จะหนีพ้นไหมล่ะ หนีไม่พ้นหรอก
ตอนนี้สี่คนใช่ไหมฮะยืนยันสี่คนหรือห้าคนครับผบ
ตามที่ได้ข่าวมานั่นแหละ
ตัวเลขค่อนข้างไม่ชัดเจนครับท่านครับ
บางคนบอกสี่บางคนบอกห้า
ขอขอปากท่านเองว่าเลขห้าครับท่านยืนยันได้กี่คนแล้วครับตอนนี้
ไม่ใช่ทั้งสี่ทั้งห้า
มากกว่านั้นได้หมดแล้วล่ะเอาที่ได้ได้หมดแล้วล่ะ
แต่มากกว่านั้น
ได้หมดแล้วล่ะ
มากกว่าห้าใช่ไหม
ได้หมดแล้ว
แล้วในการมาตรวจจุดเกิดเหตุตรงนี้พามากี่คนคนเดียวหรือว่าเห็นเห็นลงคนเดียว
ท่านครับแรงจูงใจที่ทำให้คนร้ายทำได้ขนาดนี้
ยังยังไม่ทราบยังไม่ทราบนะ
ผบ.ยืนยันอย่างนี้หนึ่งครับว่าตรงนี้เนี่ยกลุ่มคนร้ายเนี่ยฮะไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐหรือเป็นจากซุ้มมือปืนหรือจากไหนครับ
เป็นคนธรรมดา
เป็นคนธรรมดา
ไม่เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่รัฐอย่างคนมีสีเขียวหรือสีแดง
โกรธแค้นอะไรกันมากมาย
เอาชุดมาใส่
อ๋อ
อยู่ในปมประเด็นสังหารที่เราตั้งไว้ไหมครับ
อยู่ในกรอบที่เราคิดอยู่แล้วตั้งแต่วันแรก
เบื้องต้นเป็นปมอะไรครับผบ.ที่เขายอมรับออกมา
เจ็บแค้นอะไรกันเครื่องโกรธ
เอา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 เรื่องของกลางก่อนดีกว่า
ครับผมโอเคครับ
มูลเหตุจูงใจรู้ยังครับท่าน มูลเหตุจูงใจที่
ก็พรุ่งนี้บ่ายๆเจอกันไงพรุ่งนี้บ่ายๆ
พรุ่งนี้บ่าย
พรุ่งนี้ท่านจะแถลงด้วยตัวเองที่
ทั้งหมดเลยเนี่ยไม่ให้ตัวเองทั้งหมดเลยเนี่ยนะทีมคณะทำงานอ่ะ
ครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้บอกหมดเลย
ครับ
นะครับตรงนี้เราตามนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวไปจุดหนึ่งเดี๋ยวผมมาตกหนัก
ครับครับ
โอเค
ครับขอมาเลยครับนักข่าวขออินเสิร์ตหน่อยครับ
เดี๋ยวเราไปตั้ง
อ่ะกำลังจะถอยให้ครับเดี๋ยว
ครับไปข้างนอกเลยครับ
โอเค เดี๋ยวรอให้ช่างภาพเข้าจะได้ง่ายกว่า
ขออนุ
ญาตให้เจ้าที่ทำงานหน่อยครับ เอาช่างภาพเอาช่างภาพเข้าเลยครับเอาช่างภาพเป็นหลักครับ
ภาพเข้าเลยครับ
เอาของขอช่างภาพเป็นหลักก่อนเนาะจะได้ช่างภาพจะถ่ายได้ง่ายเนาะ
กล้องซูมไม่ได้เหรอ กล้องซูมไม่ได้เหรอ
ระวังนะ
ครับช่างภาพข้างหน้า
เห็นเขาบอกมีระเบิดอยู่ลูกระวังนะ เดี๋ยวไปกลับรถรอเลยนะ
กลับตรงไหนเลยไปจุดเดี๋ยวไปจุด ครับเดี๋ยวตั้งรถรอนะครับเดี๋ยวไปไม่ทันนะฮะ นะครับ
พี่เทพได้ยินไหมไปตั้งรถรอไป
มันตั้งไว้เนี่ยกลับมาไงมันไม่
ต้องให้กันแรกนั่นก่อน
เล็กไงตอนนี้เล็ก ได้เลย เล็ก
ครับเดี๋ยวไปไม่ทันนะจุดที่สองนะครับ
ก็ไป
คือเอาแค่จุดเดียวก่อน
ขออนุญาตนะครับให้เจ้าที่ทำงานก่อนนะครับ
เดินไปถ่ายหน้ารถ
นี่เป็นรถ คนร้าย นำมาทำลายหลักฐานครับ รถคันนี้เป็นรถ
โอเคไหม
โตโยต้ายาริส
ไม่กลับรถเลยนะเดี๋ยวไปจุด เดี๋ยวจุดนึงไม่ได้
ภรรยา
เอารถ ไปโรงพยาบาลไปมาแล้ว
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตให้เจ้าที่ทำงานก่อนนะครับขออนุญาตครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับ
ห้าสิบโล
ห้าสิบโล
ครับเชิญเลยครับเชิญเลย
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ เจ้าที่ทำงานก่อนนะครับ
อีกสักครู่นะคะเราจะเคลื่อนกำลังนะคะเจ้าหน้าที่จะพาเราไปยังจุดที่คนร้ายทิ้งอาวุธปืนนะคะอยู่ห่างจากจุดตรงนี้ประมาณสิบกิโลเมตรนะคะ
ผบคะ จุดที่เราจะไปจุดที่สองเนี่ยค่ะห่างจากจุดนี้ ไกลไหมคะ ตอนนี้ค่ะคนร้ายที่เราจับกุมตัวได้ล่าสุด เป็นคนจังหวัดไหนคะ
นะครับ ครับผม เรียบร้อยแล้วขอให้เจ้าที่ทำงานนะครับ
ไปไป พี่เดินตรงนี้
เละหมดแล้ว
เออ
ระวังครับระวังครับ
จุดทิ้งอาวุธปืนที่เราจะไปเป็นจุดต่อไปนะคะอยู่ห่างจากจุดตรงนี้เนี่ยไม่เกินห้าสิบกิโลเมตรนะคะเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านผบตรได้ชี้แจงนะคะรถซากรถที่เราเห็นเมื่อสักครู่ก็คือรถของผู้ใหญ่บ้านที่คนร้ายได้ขโมยมาหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จแล้วนะคะแล้วก็นำมาเผาทิ้งไว้ที่ในสวนยางนะคะในเขตจังหวัดพังงา เป็นรถโตโยต้ายาริสสีบรอนซ์เทาดำนะคะ สำหรับรถที่เราเห็นเมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาที่มีการนำเข้าไปในค่ายทหารตรงจุดนั้นเป็นรถของทางคนร้าย เป็นรถของคนร้ายนะคะ เจ้าหน้าที่สามารถจับได้แล้วก็นำไปไว้ตอนนี้ก็ยังอยู่ในค่ายทหาร ว่าเหี้ย
วันนี้กันนะ
ไม่เป็นไร ไปด้วยกัน โทรศัพท์อยู่ที่พี่ใช่ไหมเอาปล่อยปล่อย
แล้วก็ ตรงนี้แหละ เป็นหลุมเป็นหล่นลงไปเลย สภาพของรถโตโยต้ายาริสซึ่งเป็นรถขนาดเล็กเนี่ยนะคะ ผ่านหลุมนี้ไปได้อาจจะต้องมี ไม้กระดานหรืออะไรที่มาช่วยให้ผ่านหลุมใหญ่ๆเมื่อสักครู่นี้ไปได้
ทางเข้ามาก่อนถึงจุดที่มีการเผาซากรถยาริสของผู้ใหญ่บ้านนะคะค่อนข้างที่จะลำบากนะคะเป็นป่ารกสองข้างทางจะเป็นสวนยางแล้วก็สวนปาล์มนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพังงาเราเดินเข้ามาจากบริเวณจุดที่จอดรถเมื่อสักครู่นี้ค่อนข้างไกลทีเดียวค่ะจุดต่อไปในค่ำคืนนี้นะคะเรายังคงเกาะติดสถานการณ์นะคะเกี่ยวกับคดีฆ่ายกครัวแปดศพที่จังหวัดกระบี่เราจะไปยังจุดที่
ชิ้นแรกก็คือเสื้อลายพรางทหาร
คนร้าย นำปืนไปทิ้ง
สีเขียวเขียวเข้มเขียวอ่อน ชิ้นที่สองคือกระป๋องกาแฟเบอร์รี่ของกระป๋อง
สำหรับประเด็นในเรื่องของ คนร้ายที่สวมใส่ชุดลายพรางนะคะว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือไม่อย่างไร ท่านผบตร บอกเพียงว่าเป็นบุคคลธรรมดาซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นพลเรือนหรือว่าประชาชนทั่วไปไม่น่าจะใช่เจ้าหน้าที่ทหารนะคะ สำหรับมูลเหตุจูงใจที่ทำให้เกิดคดีนี้ขึ้นมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ยังไม่สรุปนะคะก็ต้องติดตามรอดูกันต่อไปแต่ว่าตอนนี้เรากำลังเคลื่อนย้ายไปยังจุดที่สองแล้วเราต้องเดินจากจุดที่คนร้ายนำรถไปเผาไว้แล้วก็กลับมาที่รถก็ ค่อนข้างไกลเลยทีเดียวคุณผู้ชมแล้วก็สองข้างทางก็เป็นป่านะคะ ใช้ ระยะทาง ค่อนข้างเยอะแล้วก็ลำบากพอสมควร ไปเลย อีกสักครู่นะคะถ้าเราเดินทางไปถึงยังจุดที่สองซึ่งเป็นจุดที่คนร้ายทิ้งอาวุธปืนคุณผู้ชมสามารถติดตามต่อได้นะคะทางเพจเจอดีทีนิวส์ของเราตลอดทั้งค่ำคืนนี้นะคะอย่าลืมติดตามรับชมนะคะตอนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
แล้วไม่ได้ซื้อ โอเคพี่ จะเป็นลมเดี๋ยวจะถอดเสื้อโชว์แล้วเนี่ยแล้วก็คุมกล้องไว้
เราเดินเลยรถเลย
โอเคพี่ครับเดี๋ยวจะไปอีกจุดหนึ่ง สองปืนใช่